อันนี้เรามาดู ผลผลิตจากโครงงานของเรานะครับ โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์เราทำการอบเนื้อ อันนี้อบ 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มาทอดต่อ เนื่องจากว่ามันบางอยู่แล้ว แล้วก็มันแห้งแล้วก็คงจะ ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานตอนที่มันสุกแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง รอดูนะครับ นี่นะครับ ทอดได้อยู่ประมาณ 2-3 นาทีก็จะเริ่ม สุกแล้วนะครับ อันนี้เราก็ใช้ไฟ อ่อนๆนะครับ นี่นะครับ จะเริ่ม น่ากินแล้วนะครับ เป็นงานที่จับต้องได้นะครับ อันนี้คือ ผลผลิตจากโครงงานของเรานะครับ เราสามารถที่จะ อบแห้งเนื้อนะครับ นี่นะครับ และสามารถอบได้หลายๆอย่าง วันนี้เรา ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเนื้อนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นผลผลิตจากโครงงานของเรานะครับ เป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์เราทำการอบ เนื้อหมูนะครับ แล้วก็ นำมาทอด เหลืองอร่ามน่ารับประทานทีเดียวนะครับ โครงงานของเราก็ใช้ได้จริงนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะครับ